โทษของยาเสพติด แบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ผลิตนำเข้า ผู้ผลิตหรือนำเข้ายาบ้าต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่หากมียาบ้า ยี่สิบ กรัม ถือว่าผลิตเพื่อจำหน่าย ต้องได้รับโทษประหารชีวิต สอง ครอบครองเพื่อจำหน่าย โทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปี ถึงตลอดชีวิต แต่หาก หนึ่งร้อย กรัมขึ้นไป มีโทษถึงประหารชีวิต สาม ครอบครองอย่างเดียว หากพบว่ามียาบ้าในครอบครองไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ต้องได้รับโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี แต่หากเกิน ยี่สิบ กรัม ขึ้นไปจะเป็นการครอบครองเพื่อจำหน่าย อาจจะได้รับโทษถึงจำคุกตลอดชีวิต สี่ เสพ ผู้เสพยาเสพติดต้องได้รับโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี โทษปรับสูงสุด หนึ่งแสน บาท แต่ทั้งนี้ผู้เสพยาเสพติดถือว่าเป็นผู้ป่วย ต้องได้รับการบำบัดรักษาเพื่อให้หายขาดจากการเสพยาเป็นเวลา สาม เดือน ระหว่างการรับโทษ โทษของยาเสพติดตามกฎหมายของประเทศไทย ยาบ้าถือเป็นโทษด้านอาชญากรรมที่ทำลายความมั่นคงของประเทศ และทุกกรณีจะมีบทลงโทษรุนแรง ไม่มีการลงรอลงอาญา หากมองโทษของยาเสพติด ยาบ้ามีโทษรุนแรง